มาเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ เมนูตำหลายใจครับพี่น้อง สุดยอดเลย แซ่บๆ ครับพี่น้อง มากินนำกันกับบ่าวติ๊กครับ พี่น้องครับเอ้ย ด้วยครับ ตำหลายใจครับ อันนี้ปลาหมึกครับพี่น้อง ตำหลายใจทะเลพี่น้องนะ สดๆ ครับ ผักพี่น้อง เกลือ นี่ครับ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันครับ ตำหลายใจสดๆ ครับ หลายใจทะเลครับ ครับ ผักบุ้งครับ ยอดครับ นี่ครับ กินกับต้มเลือดครับ เลือดหมูครับ หากินตามบ้านๆ เฮาเลยนะครับพี่น้อง ครับ แซ่บครับ เริ่มมาเริ่มมาเริ่ม นี่ครับ อันนี้หมกปลาครับ หมกปลาขาวน้อยครับพี่น้อง ปลาขาวน้อย สุดยอดเลยครับ จั่งซี้เลย ขาดแต่เดียว ขาดแต่แนวแก้ครับพี่น้อง มาเลย มาเลยครับ กินนำกันครับ ข้าวเที่ยงครับ